สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมช่อง Maser Gamer เหมือนเดิมครับผม วันนี้ครับเราอยู่ในรายการ Show Me The Money ครับ วันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมที่จะให้ Rapper ที่อยู่แถวๆนี้นะฮะมาร่วมกิจกรรมด้วยกัน นั่นก็คือผมเนี่ยจะมี beat ห้า beat ด้วยกันนะฮะ ผมจะให้ Rapper เนี่ยเลือก beat อันไหนก็ได้ แต่เขาจะยังไม่ได้ฟังนะ ผมจะให้เขาเลือก beat แล้วก็จะเปิด beat แล้วให้เขาฟรีสไตล์กันนะครับผม มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง มาครับคนต่อไปนี่เป็นระดับ พี ดี คนนี้ผมติดตามเพลงเขาอยู่
โอ้ครับ
ผมชอบทุกเพลง ผมกดไลค์ทุกเพลง
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม วันนี้ผมมี beat ให้คุณฟรีสไตล์ห้า beat
โอ้ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์อีกแล้ว
โอ้ฟรีสไตล์ <laughs> ผมเพิ่งแบบตื่นนอนมาโอ้เบลอจัดเลยว่า
มา
พี่มาลอง
มีห้า beat คุณเอา beat ไหน
โอ้พี่ beat อะไรก็ได้พี่กดสุ่มมาเลยพี่
beat อะไรก็ได้ มา
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะ
กูจะถอดเสื้อเหมือนกับไฮฮอตมัมเบิลเหมือนกับไดมอนด์วอร์มไลท์กูมากับวันร็อกเดี๋ยวมันโดนกูน็อกไอ้สัตว์ไข่ข้องสโมกวีดกูยังล่องวิดไม้แกงอะไรยังบ้องดนตรีมันยังคงดังก้องถ้ามึงเรื่องแม็กแนะนำให้ฟังพ่อมึงดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพักมันนานไม่ได้หยุดจริงๆเพราะหนาทัวยิบริงยังคงติงไอเดียเสียเวลาเล่าเข้ามารินรินเห็นกูนั่งนิ่งๆยังคงซิ่งเองเฮเตอร์เฮงโซนพวกมึงไปเนี่ยเสียเวลาพูดไปเขาคงมาสองทำไมเบียร์คนยังตามฟังเพราะกูยังตาม feel เลยลานชิวๆจนกูมา still right here
โอเค โอ้โห ขอบคุณมากครับผม คุณ LazyLoxy ขอขอให้ทีมคุณได้แชมป์ครับผม
เร็วมาก ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคครับ โอ้โห โหดกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยวันนี้ มาครับผมคนนี้ครับเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ผมตามเชียร์อยู่ครับผมคุณปืนเวจีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมให้คุณฟรีสไตล์เล่น ผมมี beat ให้เลือกห้า beat เลือก beat ไหนครับ
เอาพี่เลือกแล้วกันผมว่าได้ทุก beat อยู่แล้ว
อ่างั้นเอาเป็น beat นี้แล้วกันครับผมอันนี้เป็น
ให้พี่เลือกเลย ได้ครับ
beat ของทางรายการเลยนะฮะ
ครับ
มา
ไอ้ไอ้ Yup, it's your boy วาจาเวจี you know me? Uh, show me the money twenty twenty, what's up? ไอ้ไอ้ yo yo ไอ้ เปิดประตูมาสู่โลกความจริงปล่อยคำของจองแล้วเปลี่ยนเป็นแรปให้ได้ยิน เปิดทีวีก็มีแต่ฆาตกรรมโกงกันจังแล้วมันก็กินกันจริง โทรศัพท์ในอาจจะถูกดักฟังเพื่อนเดินที่ห้างในอาจจะถูกดักยิง อยู่ในยุคอำนาจนำความจริงคนมีความสามารถสามารถจะเริ่มดำดินแลบแล้วแลบให้ความรู้สึกมันนำเราปล่อยกันกระทำมันสู้กับความชิงชังลำพึงลำพันชนะไปนั่งพลำแล้วค่อยเปิดลำโพงเวลาได้รับไปยิงฟันแพ้หรือชนะแล้วสันติและรักจริง I don't give a F เอารักยิงทำให้คนได้รู้แล้วรักจริงสู้เต็มที่เหมือนกับเป็นนัดชิง
โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ปืนโอ้โหสุดยอดมาก อย่างเดือดโอ้โห เดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปเลยดีกว่าครับผม มาครับผมน้องผมครับคนต่อไปพรเดลิง
ครับผม
เอา beat ไหน
จิ้มเลยพี่
จิ้มเลยเหรอ
ชัวร์
อืม เอา beat นี้แล้วกัน มา beat แรกเลยครับผม
เอ้ย ฮะ เฮ้ย yeah สำหรับพวกมึงที่บอกว่ากูจะเป็นอย่างใคร กูไม่สน กูไม่ด่าเพราะว่ามึงกากไปไง โอ้ กูอยู่กับมาสเจมาสเกมเมอร์พูดมาก พวกมึงไม่ใช่mentor และในตอนกู flow อยู่ show me the money ฟังดิน้องฟังดิฟังพี่ ตอนกูแรปมึงฟังไอ้กูแรปเลย bad แบบ off beat ให้มึงฟังไงโง่ มึงรวยตายเหรอ อ้าวมึงอ่ะเมื่อกี้บอกเพื่อนว่าจะไม่ด่า โทษที ตอนนี้ผมมันพลั้งปากไปอ่าอย่าไปลำบากใครตอนที่ผมแรปผมหลุด แต่ตอนนี้ผมไม่ลำบากใจเอ๊ะ
เอ้ ยโอ้โห นี่มึงหลุดจริงปะเนี่ย
หลุดจริงพี่
โอ้นี่ขนาดหลุดยังโหดขนาดนี้ครับผมโอเคครับขอบคุณวอเตอร์ลิงมากครับ มาคนนี้ผมรอคอยเขามานานแล้วถ้าเรื่องฟรีสไตล์เนี่ยคนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องคนเนี้ยคุณพร้อมหรือยังครับคุณรีเพส
พร้อมครับ
ผมมี beat ให้คุณเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเบอร์ไหนครับ
เบอร์สามแล้วนะครับ
เบอร์สาม มา
เอ้ย เอ้ย <laughs> beat แม่งโคตร trap เอ้ย เขาให้กูแรป เอ้ยอืม beat แม่งโคตร trap สัตว์ กูแม่ง swag สัตว์ แรปให้มึงดูกันละกันอ๋อตอนที่กูแพ็คสับสแลงส่งออกจากปาก พ่นควันจากปอดให้มึงดูกันในหอบแรปกันต่อไปไม่มีหลอกอืมพวกมึงโคตรกาก flip สัตว์ flip สัตว์แรปเกินพิกัดพิกัดให้มึงคิดดูคิดดูตอนกูพลิกสับพลิกสับคิดสับคิดสับจับ flip สัตว์มึงกลับไปดูดูดูตอนกูพลิกสับสแลงมันอาจจะซ้ำกันซ้ำกันแต่มึงโดนสีนั่งลำพันลำพันตอนกูพันลำแต่วันนี้แน่นอนไม่ได้พันมา ไม่ได้ยิน beat โอ้แต่ก็แรปให้มึงฟินอีกเพื่อนกูเดินมาไปทางซ้ายโอเคแม่งกำลังจะไป get high โอเคโอเคแรปกันต่อไปโอเควันนี้แล้วกู bye bye
โอ้โหขอบคุณมากครับผมรีเบสครับโอ้โหยังโหดผมติดตามผลงานคุณอยู่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมมาครับผมสำหรับคนนี้ที่ผมติดตามเขาอยู่นะครับคุณชื่ออะไรครับ
ครับ ครับผม ผมไอเอสครับผม
วันนี้ผมมี beat ให้คุณฟรีสไตล์ห้า beat
ห้าบี
เอา beat ไหนดี
อ่า ผมชอบเลขสองบีสองแล้วกัน
เลขสองไปครับผมมา
ฮะ อ่า โอ้โห เดือดเลย ยายา โอเค ยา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 กู the I C E to the A C E อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ที วี ที ตอนนี้โคตรฟรีสไตล์ไม่กังวลกระวายกูสบายสบายแล้วตอนนี้ กูเนี่ยใส่เสื้อดำ กูแม่งจำแต่คำแนะนำให้มึงได้ใช้และจดจำ ตอนนี้กูแรปแบบแรปโคตรสดจัด ไม่มีจดจัด ไม่ได้แรปแบบแรปแบบสบดจัด โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ใส่เสื้อสก๊อต บอกเลยแม่งใครใครคิดมันน็อกกูแรปแรปดูดีแรปอย่างกับทูพีแรปดูดีดีเข้ามาดูดิ อ่ะโอเค ฟัง beat ไม่ทันเดี๋ยวฟังอีกฟังอีกให้ทันแล้วตอนนี้กูแรปแบบสบายโอเค ตอนนี้กูดูอะไรเออมีกล้องแคนนอนบอกเลยไอ้เคียแม่งเจอกับ อะไรเนี่ยงงแม่งงงหมดงงหมดลงจดและลงทงสบทคำโอเคแม่งโอเคไม่รู้ว่าใครแชมป์อ่ะแต่ตอนนี้ผมก็ยังจะแรปต่ออ่ะไม่ใจฟอร์แต่ตอนนี้แรปแม่งกูต้องไปต่ออ่ะและกูอยู่หน้าสตูดิโอ you can see me flow อยู่อยู่ที่โชว์มีให้มึงดู D I D C E to the A C E A
โอ้โห ขอบคุณมากครับผมคุณไอซ์เอส Rapper คนต่อไปผมบอกเลยว่าคนนี้ผมติดตามเขาอยู่ครับผมทีเบิลเอสนั่นเอง ผมมี beat ไหมคุณฟรีสไตล์ห้า beat คุณเอา beat ไหน
เอา beat ที่หกครับ
beat ที่หก beat เมื่อกี้เลยนะ
อ่ะ
มา beat ที่หก
ห้า beat ทำไมมี beat หกได้วะ
เอามัน beat พิเศษไง
Yeah yeah เอ้อ่ะ Yo นี่ก็ พี เอ็กซ์ พี แฟนเธอนะ เอ็กซ์ ดี ทีมกูนะ วาย จี เว จี วาจานะพี่กูอ่ะเข้ามาเข้ามาดูอ่ะทำให้เด็กๆมาดูอยู่ในดงมึงต้องจ้องตากับงูจงอางมึงกับพี่กูอ่ะจ้องตากูจงอางฟักกะฟักกะฟักกะฟูอ่ะฟัดกับหมีดำยังกะสู้โม่อ่ะ แต่ฟันพี่กูขาวยังกะโอโม่อ่ะ แต่ฟันพี่เขาดำเหมือนกับโอริโออ่ะและกูเดินมาคนเดียวไม่ได้มากับใครมึงก็ดูดีๆที่อยู่ในแก้วนะเพียวไม่ได้ผสมกับอะไรมึงก็ดูดีๆพี่ก็เวจีพี่ก็วาจามึงก็จะคุยกูอยู่ใน Show Me The Money อ่ะมึงก็ควรจะดูกันดีๆอ่ะเจอเพียงพีพวกมึงอะแคบหมดเจอกับพวกกูพวกมึงอะมึงก็รู้ว่าพวกกูไม่ได้สดอ่ะพวกกูจดมาแต่กูแสบจัดแต่กูเจอกูไม่เคยหลับตาเดี๋ยวมึงหลับคาตีนหลับคาส้นตีนประทับที่หน้าอ่ะ อย่าชงดิพี่
โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับ คนต่อไปครับผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมติดตามผลงานกูติดตามผลงานหลายคนเลยนะ มาสำหรับคนคนนี้เขาชื่อว่าเอฟซันนั่นเองครับ วันนี้ครับผมมี beat ให้คุณเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา beat ไหน
เอาผมต้องสุ่มใช่ไหม
ใช่
เอา beat สี่กันครับ
beat สี่ไป
beat เบามากเลยพี่
เดี๋ยวนะ
โยโยโย อ๋อดู เมาพลวันกูแรปกันวันละคำ แต่งเป็นปีแต่งเป็นปี แบบว่าแต่งกันทีแต่งเป็นปีอ๋อส่งเพลงมาเดี๋ยวกูแรปให้แบบว่าคนซ้ายคนขวาก็แรปได้คนซ้ายแรปได้ไหมอันนี้ไม่รู้แบบว่าแน่นอน เรื่องผมเจ้าชู้ผมก็ไม่รู้สาวๆหลบไปหลบไปหลบหน่อยแบบว่าโทรหาเอฟสันขอร้องอย่าโทรตอนเช้าเพราะว่าอย่ามาปลุกบ่อยปลุกบ่อย อ่ามองไปหา replace แบบแรปเอฟสัน take เดียวไม่ต้องมี retake อ่าโยโย่แต่วันนี้ผมมาแบบกางเกงแบบสีชมพู
โอ้โห
แบบว่าเรียกสาวๆข้างหน้ามาดูถ้าอยากจะรู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่แบบว่าเอฟสันแรปแบบเก่าเก่าหรือเปล่าแต่ว่าแน่นอนมันแรปแบบใหม่ไหมไม่ใหม่อ่า yes sir ผมก็จะแรปไปเรื่อยจนกว่าเขาจะให้ผมเลิกแรปหรือว่าพี่ผมจะให้ผมเลิกแรปเพราะเขาอยากจะเซียนเขาเซียนแบบเซียนมากไม่ได้ดูดมาหลายวันบอกเลยว่าโห แบบว่าอยากดูดจัดอยากดูดจัดแบบว่าโหไม่ไม่ไม่ดูดไม่ดูดแบบอัด <laughs> ผมนึกคำนั้นเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนผมกำลังฟรีตายผมกำลังฟรีตายเดินเข้ามาเดี๋ยวหัวพี่มีกระจาย
เออ
อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนินโลหิตแบบว่าโทรบอกแฟนพี่ด้วยนะว่าไม่ต้องโทรจิก
เออ
หมายถึงแฟนคนไหนอ่ะ
เออ
แฟนคนไหนแฟนคนที่อยู่ข้างหน้าแบบว่าท่าทางหน้าตาแบบดูบ้า
อืม
อุ้ยจบแล้ว
ๆโอ้โหแล้วมันจบเลยสวัสดีครับผมมากครับผม
สวัสดีครับผมในที่สุดเราก็เจอเหยื่อคนต่อไปแล้วครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผมเต้เค้กเล็ดครับผม
ผมมี beat มาให้คุณฟรีสไตล์ห้า beat ด้วยกันคุณเลือก beat ไหนดี
อ่าเอา beat ที่หก
beat ที่หกเอ้ยมีนะ
อ่า
มีนะเอาจริงเปล่า
มีมีด้วยเหรอ
มีมี
ทำไมบอกมีห้า beat
เอ้ยไม่เป็นไรผมเตรียมมา
โอ้โหเลยไม่เหนือความคาดหมายอะไรอย่างงี้
มา อันนี้ beat ผมเอง
อ๋อ beat ใครไม่รู้ beat ใครกูก็ไม่รู้แต่ถ้ารู้กูจะมันกูจะฟรีสายอ่ามึงจะเอาไงกับกูมึงจะเอาไงกับกูมึงก็ลองเข้ามาดูเดี๋ยวมึงเจอกูนะอืมไม่ต้องลองอะไรมากหรอกอ่ะเดี๋ยวไปเคาะประตูถ้าเกิดมึงอยากดูกูเจาะแม่งเป็นรูเอาหัวแม่งให้สมองไหลทำยังไงไม่ต้องลองหรอก อยากจะลองอะไรบอกเลยไม่ต้องมองหรอกวันนี้กูซ้อมมันหนักจัดอยากเอาอะไรอะอยากเจอก็เจอเจอมาดิเจอมาดิเจอเจอเจอจะหมัดได้
เออ
โอ้หลุดรั่วจัด
อย่างหลุด อย่าง
รั่วจัด
อย่างรั่ว โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับ อี พี หนึ่งเนี่ยก็คงต้องจบแค่นี้ถ้าเกิดใครอยากดู อี พี ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างที่น้องๆกดได้เลยครับผมแล้วไปเจอกันใน อี พี ต่อไปเลย